สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เมืองดานังนะคะ วันนี้เราขับรถเลียบทะเล ถนนเลียบทะเลสวยงามมาก บรรยากาศเย็นสบาย เพื่อจะขึ้นเขาไปกราบเจ้าแม่กวนอิมกันที่วัดหลินอิ้ง วัดนี้ตั้งอยู่ที่แหลมเซินจ่า เป็นวัดสร้างใหม่ใหญ่ที่สุดในเมืองดานังนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นที่ศรัทธาของชาวเวียดนามและนักท่องเที่ยวก็มากราบไหว้กันเป็นจำนวนมาก องค์เจ้าแม่กวนอิมท่านหันหลังให้ภูเขาหันหน้าออกทะเลนะคะ องค์ท่านสูง หกสิบเจ็ด เมตร ตั้งอยู่บนฐานดอกบัวกว้าง สามสิบห้า เมตรค่ะ งดงามมากเลยค่ะ ตอนไปอากาศดีมากเลยค่ะ ไม่มีแดด เย็นสบายเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ชมบรรยากาศภายในกันนะคะ ขึ้นบันไดมาค่ะ มากราบองค์เจ้าแม่ภายใน เดี๋ยวมาดูรอบๆฐานเจ้าแม่กันนะคะองค์ท่านงดงามสง่าจริงๆ ภายในรอบฐานนะคะ ก็เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมสลักในแต่ละปางค่ะ โดยรอบฐานเลยค่ะเดินเข้ามาภายในนะคะ เราก็มากราบองค์เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ภายในกันค่ะ หลังจากนั้นลงมาก็มาเดินชมวิวโดยรอบ ก็มีวิหารนะคะ เราก็เข้าไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหารกัน ก็มีองค์เจ้าแม่กวนอิมและเทพต่างๆ กราบไหว้ขอพรกันค่ะ จากนั้นลงมาอีกฝั่งหนึ่งก็มีพระปราง เราก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศงดงามจริงๆวันนี้อิ่มบุญกันมากเลยค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะถ้ามาดานังก็แวะมาเที่ยวนะคะ